ถ้าฉันทำได้พวกหล่อนก็ทำได้ นี่เห็นไหมผมดำดิฉันเนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้ว วันนี้เนี่ยฉันก็จะมาเติมโคนแล้วก็ย้อมใหม่ คือจะทำให้เห็นกันจะๆไปเลย ถ้าฉันทำได้พวกหล่อนก็ทำได้ นี่ L'Oreal Excellence Fashion นะคะ เป็นสีผมที่ได้แรงบันดาลใจนะคะ มาจากช่างผมมืออาชีพนะคะ แล้วก็สีที่ชมเลือกทำวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ สี Silver Ash นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แล้วมาดูว่าในกล่องนี้มันจะมีอะไรบ้าง ถุงมือใส่ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมือจะเปื้อน เบื้องต้นนะคะก็จะปกป้องเส้นผมด้วยเซรั่มปกป้องเส้นผมก่อนนะชโลมนางให้ทั่วเลย แต่ว่าเน้นตรงปลายเป็นพิเศษแล้วก็ไม่ต้องล้างออกนะ step ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาตัวครีมเปลี่ยนสีผมสูตรปกป้องเส้นผมนะคะ ผสมกับตัว Developer นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเขย่านางให้เข้ากัน แล้วเราก็แบ่งผมใช่ไหม แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำยาไปทีละช่อนะ จากนั้นนะคะเราก็จะเปลี่ยนเป็นหัวแปรงปลายหวีนะคะนี่แล้วก็ชโลมให้ทั่วเส้นผม ทิ้งไว้สิบนาทีนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าผมดำหรือว่ายาวมากเนี่ยก็เพิ่มเวลาได้ ล้างผมจ้า เดี๋ยวบาล์มตัวนี้นะคะเราก็ชโลมให้ทั่วนะคะ ทิ้งไว้สักสองนาทีแล้วก็ค่อยล้างออกค่ะ เป็นยังไงคะ สีผมฉ่ำมาก สีชัดมาก ประกายเงางามที่สำคัญนะ สีตรงปกด้วยจ้ะทำแล้วนะจ๊ะ ผมก็ไม่เสีย เพราะฉะนั้นนะคะ สามารถทำเองได้ไม่ยากเลย อ่ะ นี่ไง เดี๋ยวแม่ต้องรีบไปก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้มีนัดจ้ะ บ๊ายบาย